ที่นี่โฮมสเตย์บ้านเมืองปอน คือศูนย์รวมอาชีพและกิจกรรมจาก
กุ๊กไต้ออ
เซอไต้ออ เข้าซุงไต้ออ
ข้าวปุ้งออ
ยาค่ะ
พร้อมรับบริการแล้วนะคะแม่แม่ เรื่องบริการไว้ใจเรานะคะ
บ้านเมืองปอน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดดเด่นในเรื่องของวัฒนธรรม วิถีชีวิต มีทั้งการแต่งกาย การจักสาน อาหาร ขนม ซึ่งศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอขุนยวม ตระหนักเห็นความสำคัญและอยากส่งต่อไปยังผู้อื่น พร้อมนำวิถีชีวิตต่างๆ ที่เป็นฐานการเรียนรู้ เมื่อนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการต้อนรับและเปิดโอกาสให้ชุมชน ชาวบ้าน เยาวชน ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความสามารถ และถ่ายทอดวิถีชีวิตของชุมชนออกสู่สายตานักท่องเที่ยวค่ะ ชาวบ้านเมืองปอน มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เข้มแข็งในด้านการรวมกลุ่ม และการบริหารจัดการธุรกิจเถ้าแก่โฮมสเตย์ได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากวัด ชุมชน และกลุ่มอาชีพต่างๆนั่นเอง ด้วยโฮมสเตย์กลายเป็นที่รู้จักแล้ว เรียกได้ว่ามีแขกจากทั่วทุกสารทิศมาเยี่ยมชมไม่ขาดสาย
ครับวันนี้ก็ได้มาติดตามครับประชาสัมพันธ์นะครับ กิจกรรมกศนเรานะครับ ในสิบสองภารกิจที่จับต้องได้นะครับภายในหกเดือนของท่าน จุดเน้นนะครับของท่านเลขาธิการกศน ท่านดรวรัตน์พฤกษาทวีกุลนะครับ ซึ่งหมู่บ้านเมืองปอนนี้ได้มีโครงการ หมู่บ้านโฮมสเตย์นะครับ ซึ่งเป็นแนวนโยบาย ในหัวข้อเรื่องการส่งเสริมการมีฝึกอาชีพมีงานทำนะครับของจุดเน้นของกศนเรานะครับ วันนี้ผมก็ได้มาติดตามตรวจเยี่ยมแล้วก็ ให้ข้อคิดนะครับ ข้อคิดในการดำเนินงานนะครับของโครงการหมู่บ้านโฮมสเตย์เมืองปอนแห่งนี้ซึ่งอยู่อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ เกิดผลเป็นรูปธรรมน่าชื่นชมนะครับชาวบ้านมีรายได้นะครับ มีรายได้ทุกคนนะครับแล้วก็ มีแขกมาเที่ยวมาเยี่ยมมาชิมมาชอบมาชมนะครับตลอดทั้งสามฤดูกาลนะครับก็ผมก็อยาก ส่งเสริมประชาสัมพันธ์บอกว่า ถ้าทุกท่านอยากมาเที่ยวขอเรียนเชิญนะครับมาเยี่ยมชมมาเที่ยวนะครับหมู่บ้านท่องเที่ยวที่มีวิถีชีวิตนะครับที่คง รูปแบบเดิมๆนะครับของ อำเภอขุนยวมเราจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับขอบคุณครับ
สำหรับเรื่องหลักสูตร กศน.อำเภอขุนยวมได้ดำเนินงานหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ โดยให้กศน.ตำบลเมืองปอนเป็นตำบลนำร่อง เพราะเล็งเห็น ความเข้มแข็งของกลุ่มอาชีพ เพื่อเป็นรายได้เสริมทำให้เกิดความมั่นคงในชีวิตต่อไปค่ะ
การทำงานของกลุ่มธุรกิจเถ้าแก่โฮมสเตย์ไม่ได้ทำกันเล่นๆนะคะ เพราะกลุ่มนี้มีการดำเนินกิจกรรม มีการสร้างเพจเพื่อเผยแพร่ เป็นช่องทางในการรับแขก มีหุ้นส่วน การบริหารจัดการกลุ่ม เป็นการลงทุนที่มีผลกำไรค่ะ
แม่ๆคะสำหรับนะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะ เรารับลูกค้าไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสองกรุ๊ปนะคะ เป็นเงินทั้งหมด สามหมื่นสองพัน บาทค่ะตบมือหน่อย
ทางนี้ไหนเจ้าทางนี้ไหนเจ้า
นอกจากงานบริการแล้ว ชุมชนยังมีรายได้จากการขายของ การนวดแผนโบราณ การจำหน่ายเสื้อไทยใหญ่ การจำหน่ายกุ๊บไต และการผลิตไกด์ชุมชนตัวจิ๋ว เพื่อสื่อสารภาษาอังกฤษให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ เป็นการสร้างคุณค่า สร้างความภาคภูมิใจของคนในชุมชน ที่สามารถรักษาและถ่ายทอดวิถีชีวิต ออกไปสู่สายตาคนทั่วโลกได้ค่ะ การส่งเสริมอาชีพในชุมชนบ้านเมืองปอน ไม่ได้มีแค่ธุรกิจเถ้าแก่โฮมสเตย์นะคะ ยังส่งเสริมให้มีการปลูกผักสวนครัว ส่งเสริมให้ทำการเกษตรอินทรีย์ ปลูกผักปลอดภัยกินเอง ขายเป็นรายได้เสริม และนำมาประกอบอาหารให้กับผู้ที่มาใช้บริการโฮมสเตย์อีกด้วยนะคะ อีกทั้งยังส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้กับคนในชุมชน และนักท่องเที่ยว เรียกได้ว่าที่นี่มีทั้งอาชีพธุรกิจท่องเที่ยว ส่งเสริมงานฝีมือ และส่งเสริมสุขภาพให้คนในชุมชน เมื่อมีรายได้ ก็มีน้ำใจที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นต่อไปด้วยค่ะ
เรื่องบริการไว้ใจเรานะคะ